บรรยากาศยามแลง ช่วงนี้ก็จะเต็มไปด้วยกลิ่นอันไม่โสภาสถาพร ชาวนาเพิ่งจะพากัน วางปุ๋ย ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยจะมีอยู่สองแบบเนาะ มีแบบเป็นน้ำ มีแบบเป็นน้ำกับแบบเป็นผง ปุ๋ยแห้ง ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกประมาณนี้เลย ตอนนี้แบบส่งกลิ่นหอมมาก <laughs> ไงง่องเลย ส่งกลิ่นหอมมาก พามาเบิ่งวิธีหว่านปุ๋ย สุดยอดไหม หว่านทีเดียว <laughs> น้ำไหลหลากเลยอะ สุดยอดเทคโนโลยี หว่านวันเดียวเรียบร้อย เหม็นทั้งหมู่บ้าน